สวัสดีค่ะกลับมาพบกันแล้วค่ะกับการพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกพบกันวันนี้ค่ะพี่น้องคะในวันพุธที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องคะวันสองวันที่ผ่านมานะคะฝนลดลงในพื้นที่ของบ้านเรานะคะแต่ว่าวันสองวันข้างหน้านี้ค่ะพี่น้องคะฝนมาแล้วนะคะแล้วเป็นเพราะสาเหตุอะไรแล้วนะคะแต่ว่าก่อนอื่นก็ไปแลกข้อมูลมาประกอบการพยากรณ์กันก่อนค่ะ เราไปเริ่มต้นกันที่แผนที่การประจำวันค่ะในช่วงนี้นะบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นพี่น้องคะก็ยังแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะและวันหนึ่งพี่น้องคะช่วงนี้ค่ะมีพายุนะตัวนี้นะมีพายุไต้ฝุ่นค่ะที่อยู่ที่ชื่อว่าคันมีกีค่ะไอตัวนี้มันก็อยู่ในบริเวณของทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะแล้วคาดว่าพี่น้องคะในช่วงวันที่หกถึงเจ็ดนี้วันสองวันนี้แหละค่ะพี่น้องคะจะเคลื่อนนะคะมีแนวโน้มเคลื่อนเข้ามาในพื้นที่ของประเทศเวียดนามตอนกลางค่ะก็เลยทำให้นะคะในพื้นที่ประเทศไทยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะแล้วหลังจากนั้นพี่น้องคะเมื่อเข้าในพื้นที่ของประเทศเวียดนามตอนกลางแล้วค่ะก็จะมีแนวโน้มค่ะอ่อนกำลังลงนะคะเป็นพายุอ่าอ่าอ่าโซนร้อนแล้วก็ดีเปรสชันต่อไปค่ะในส่วนของพื้นที่บ้านเราค่ะวันนี้นะคะภาคใต้ของเรานะคะร่องมรสุมตัวนี้พี่น้องคะก็ยังคงผ่านผ่านค่ะอยู่ในบริเวณของภาคใต้ตอนบนค่ะทำให้ช่วงนี้นะคะบริเวณภาคใต้ตอนบนค่ะก็ยังมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในหลายพื้นที่ค่ะ ทีนี้ไปแลผ่านแพทย์เทียมเหมือนมั่งค่ะวันนี้ค่ะก็จะเห็นว่ามีเมฆค่อนข้างที่จะมากนะคะที่อยู่ในบริเวณของแถวนี้กับพี่น้องค่ะเป็นตัวที่ว่าอ่าที่มาจากพายุตัวนู้นค่ะตัวนี้ก็จะมีเมฆมากนะและทางในบริเวณของทะเลอันดามันก็มีเมฆค่อนข้างจะมาแล้วกันค่ะในวันนี้นะ แลเมฆกันแล้วก็ไปแลฝนค่ะพี่น้องค่ะผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์ที่ชุมพรค่ะวันนี้นะภาคใต้ทางตอนบนของเราแล้วนะคะทางตอนบนของเราค่ะวันนี้ก็ตรวจปรับปรุงฝนอาจจะมีกำลังอ่อนถึงปานกลางแล้วค่ะทางที่อยู่ในบริเวณของทะเลอันดามันและก็ในทะเลของอ่าวไทยค่ะเนื่องจากว่าในช่วงนี้พี่น้องคะลมค่ะเป็นลมตะวันตกแล้วนะ ทำให้กลุ่มฝนพวกนี้พี่น้องคะที่อยู่ในทะเลอันดามันค่ะก็จะมีแนวโน้มค่ะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกต่อไปนะคะ ในส่วนของเรดาร์สถิงพระก็เช่นกันพี่น้องคะตะปกคลุมฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางแล้วค่ะที่อยู่ในทะเลอันดามันเหมือนกันค่ะที่อยู่ในอ่าวไทยแล้วก็พบมั่งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดตรังแล้วนะคะเช่นกันค่ะพี่น้องคะลมในช่วงนี้ก็เป็นลมตะวันตกลมหรือว่าลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะวันนี้ทางใต้ตอนล่างของเราค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะพัดปกคลุมอยู่ในพื้นที่ค่ะแต่มันคงฝนพวกนี้ค่ะเคลื่อนตัวนะลมมาจากตกเฉียงเหนือค่ะขอไปค่ะลมมาจากตกเฉียงเหนือพี่น้องคะพาฝนเคลื่อนตัวลงไปเรื่อยๆทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เพราะฉะนั้นฝนที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดตรังนะคะจังหวัดอาที่เข้าในสตูลแล้วก็มีแนวโน้มเคลื่อนตัวผ่านมาในพื้นที่ของจังหวัดอ่าพัทลุงจังหวัดสงขลาต่อไปค่ะ ทีนี้ก็ไปเลยการรายงานอุณหภูมิกันบ้างค่ะอุณหภูมิสูงสุดแหลกว่านะคะเราวัดได้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้ค่ะเราวัดได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ไปต่อกันที่ข้อมูลปริมาณฝนค่ะฝนนี้พี่น้องคะเป็นฝนเล็กว่าไม่ใช่ฝนวันนี้นะฝนเล็กว่าตกตั้งแต่ที่เจ็ดว่าเช้าเล็กว่าอยู่ตั้งแต่เจ็ดว่าเช้าวันนี้นะคะฝนวันนี้ยังตกไม่สักทีพี่น้องนะเล็กว่าค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราก็มีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยเป็นถึงปานกลางค่ะเคี้ยวๆเหมือนเดิมนะพี่น้องนะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะเรื่องเรื่องเป็นฝนปานกลางค่ะสังเกตได้ว่าฝนเนี่ยจะอยู่ทางตอนบนของภาคเมื่อที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้นะพี่น้องนะเล็กว่าค่ะพื้นที่ที่มีฝนตกมากที่สุดนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่าประจวบคีรีขันธ์พี่น้องคะฝนตกอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ไปต่อกันที่การพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้ค่ะดังที่ได้บอกนะว่าในช่วงนี้ค่ะโรงมรสุมนะก็ได้ผ่านผ่านอยู่ทางภาคใต้ตอนบนค่ะทำให้ภาคใต้นะคะโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะในช่วงระยะนี้พี่น้องคะก็จะมีฝน หรือฝนฟ้าคะนองได้ในหลายพื้นที่แล้วพี่น้องคะอย่าลืมค่ะจะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่เช่นกันนะคะที่นี่ค่ะเราไปเล่นในรายจังหวัดกันบ้างนะคะวันนี้ค่ะจังหวัดเพชรบุรีพี่น้องคะบนสุดนะเพชรบุรีประจวบค่ะแล้วก็ชุมพรพี่น้องคะรวมไปถึงสุราษฎร์นครด้วยค่ะวันนี้เป็นสีแดงๆค่ะคือมีฝนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะในส่วนของจังหวัดพัทลุงสงขลาพี่น้องคะลดลงมาค่ะวันนี้เป็นสีส้มๆนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะแล้วก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราค่ะพี่น้องคะพี่น้องสามจังหวัดนะปัตตานียะลานราธิวาสวันนี้ค่ะฝนอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะที่นี่ค่ะไปเลขการขายไม้อุณหภูมิกันบ้างนะคะวันนี้เราคาดหมายว่าอุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะในส่วนของอุณหภูมิสูงสุดค่ะวันนี้นะเราคาดหมายว่าอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ไปต่อกันที่พี่น้องชาวเรือชาวประมงค่ะพี่น้องคะวันนี้ค่ะอ่าวไทยของเรานะเป็นลมตะวันตกค่ะที่พัดปกคลุมเข้ามาในพื้นที่นะคะพี่น้องสังเกตจากลูกศรนะคะความเร็ววันนี้ค่ะอ่าวไทยของเรานะลมตะวันตกความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทำให้คลื่นนะวันนี้เราไม่แบ่งลมเลยพี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นอ่าวไทยตอนบนหรือว่าอ่าวไทยตอนล่างค่ะวันนี้นะคลื่นนะคะวันนี้ก็ทางฝั่งกับคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรแต่ว่าถ้ามีฝนฟ้าคะนองพี่น้องคะคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรได้เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะให้พี่น้องนะคะใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองถ้าพี่น้องเห็นว่าบริเวณฝนฟ้าคะนองบริเวณไหนที่อยู่ในเลนะก็ให้พี่น้องหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณนั้นนะคะ เอาละค่ะทีนี้ไปต่อที่การคาดหมายสภาพอากาศเจ็ดวันข้างหน้านี้กันค่ะเราไปเริ่มที่พี่น้องภาคใต้ฝั่งตอนบนก่อนค่ะคือพี่น้องที่อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีพี่น้องคะสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะตั้งแต่วันที่ห้าเป็นจนถึงวันที่สิบเอ็ดนะคะก็จะมีฝนอยู่ในพื้นที่ดังที่ได้บอกว่าในช่วงวันสองวันนี้ฝนจะเพิ่มขึ้นนะพี่น้องสังเกตได้ว่าวันที่ห้าตั้งแต่วันนี้นะคะหกเจ็ดค่ะฝนจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยนะคะแต่หลังจากนั้นค่ะวันที่แปดไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดฝนจะลดลงเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ เช่นกันค่ะพี่น้องคะพี่น้องที่อยู่ในบริเวณของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะคือพี่น้องที่อยู่ในบริเวณของจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะพี่น้องคะวันสองวันนี้พี่น้องคะภาค ใต้ตะวันออกตอนล่างค่ะวันที่ห้าวันที่หกค่ะฝนก็จะยังอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แต่หลังจากนั้นพี่น้องคะตั้งแต่วันที่เจ็ดไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดค่ะฝนลดลงนะเหลืออยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ โอเคพี่น้องคะเหมือนเดิมนะคะขออนุญาตย้ำอีกครั้งค่ะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของหน้ามรสุมบ้านเรานะถ้าพี่น้องมีข้อสงสัยไรที่เกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศขอให้พี่น้องโทรมาสอบถามที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราหรือว่าที่กรมอุตุที่พี่น้องเรียกกันนะคะก็คือโทรมาหาพวกเราโดยตรงเลยค่ะพี่น้องอย่าไปเชื่อใครอย่าไปฟังใครอย่าไปฟังข่าวลือที่ไหนนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศโทรมาหาพวกเราโทรมาเช็คกับพวกเรานะพี่น้องนะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ตามชมนะคะและอย่าลืมค่ะพี่น้องคะลืมบอกเบอร์โทรค่ะที่เบอร์เดิมค่ะศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์นะคะวันนี้แกขอลาไปก่อนค่ะแล้วไปกับพบกันไม่เตอชาลานะวันนี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน